สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลเฟิร์นก็จะมาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงว่า เป็นยังไงบ้างดีใจไหมได้รับรถ
ดีใจมากค่ะ
ค่ะ เป็นไงทำเรื่องง่ายไหม
ทำเรื่องง่ายมากค่ะ ถ้าเอกสารครบก็รอรถแค่สองสามวันก็ได้เลย
ใช่ อายุเท่าไหร่แล้วตัวเอง
อายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วก็อันเนี้ยคือเราออกรถคนเดียวได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นพนักงานรายวันด้วยค่ะ
อ่า ใช่เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะออกรถยังไงก็ลองเข้ามาที่สุพจน์มอเตอร์เซลส์นะคะ อันเนี้ยลูกค้าอายุน้อยด้วยไปผู้หญิงพนักงานรายวันด้วยทำเรื่องผ่านง่ายมากเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะ กู้คนเดียวด้วยเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ่าค่ะยังไงวันนี้วันดีเนาะก็ขอให้ลูกค้ารับรถไปแล้วก็ให้รถคันนี้นำความเฮงๆรวยๆให้ลูกค้าแล้วกันเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
It's getting closer to midnight. I try to get closer to you.